ครับก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ มีของมารีวิวนะครับ คือเป็นหัวแร้งนะครับ นี่นะครับ ของ ยี่ห้อ hakko นะครับ ก็ยี่ห้อนี้ดีมากนะครับ อันนี้คือ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ คือ ไม่รู้ว่าประเทศไหนที่ผลิต ของยี่ห้อนี้ เป็นของแท้ตัวจริงอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ ที่เป็นของแท้ เพราะว่าเออมันมี Made in China ด้วยนะ ด้วยไม่รู้ว่า เออ ตัวไหนเป็นของแท้นะครับ แต่นี้ผมซื้อมาจาก เอ่อใน Facebook นะครับ อันนี้ไปลองต่อไฟดูแล้วนะครับ อันนี้ใช้ไฟ หกถึงสิบสอง โวลต์นะครับ ก็เชื่อมละลายดีมากนะครับ เห็นปลายมันเล็กๆแบบนี้นะครับ คือเล็กกว่าดินสออีกนะครับ เนี่ย ขนาดมันเล็กกว่าแท่งดินสอนะครับ อันนี้ แต่เชื่อมดีกว่าตัวนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะวันนี้มันราคาแพงนะครับ อันนี้ซื้อมา ร้อยยี่สิบ บาทนะ ก็นี้เป็นของ hakko นะครับ ใคร เคยใช้ยี่ห้อนี้ก็จะรู้กันดีนะครับ เป็นหัวแร้งแบบใหญ่แบบนี้ หรือว่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะลายดีนะครับ เอ่อของจีนผมว่าจะลองสั่งมารีวิวให้ดูเหมือนกันนะครับ ว่ามันละลายดีไหมนะครับ รุ่นนี้ มันมีขนาดเท่านี้เหมือนกันนะครับ ว่าจะซื้อมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ผมใช้มานานมากนะ แต่ว่า ไม่เคยละลายดีเท่าตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าหัวมันจะใหญ่กว่าก็ตามนะครับ แต่อันนี้จะละลายไม่ค่อยดีนะครับ แถมใช้ไปสักพักหนึ่งหัวมันจะกุดเข้าไปใช่ไหม ตะกั่วมันจะไม่เกาะที่ปลายนะครับ มันจะมาเกาะที่ตรงนี้นะครับทำให้เราเชื่อมยากนะครับ ที่จริงเขาบอกว่าห้ามเอาคัตเตอร์ขูดนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ขูดนะครับ ที่แรกผมไม่ได้ขูด แต่มันก็เป็นแบบนี้นะครับ คือหัวเขาไม่ได้เคลือบอะไรมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้ ตะกั่วจะเกาะเฉพาะ ส่วนปลายนะครับ ตรงส่วนปลายเท่านั้นนะ นี่นะครับ แล้วมันละลายดีมากนะครับ มันเหนียวนำความร้อนได้ดีมากนะครับ เวลาเราเอาไปจี้กับแผงวงจรนะครับ ตรงตะกั่วในแผงวงจรนะครับ มันจะละลายดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว เอ่อที่เขาบัดกรีไว้แบบใหญ่ๆเลยนะครับ มันก็จะละลายได้หมดนะครับ ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เชื่อมได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเอาไปเชื่อมกับ ตะกั่วที่มันใหญ่ๆนะครับ มันจะละจะไม่ไม่ไม่ละลายนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ถ้าเอามาจี้กับตะกั่ว ที่มันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่ละลายนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ มันละลายนะครับ เราจะมาทดลองบัดกรีดูนะครับ ว่าตะกั่วจะละลายดีแค่ไหนนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ร้อนดีมากนะครับ นี่นะ อันนี้คือผมถ่ายมือเดียวนะครับ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ก็ดูแล้วมันก็ร้อนดีอยู่นะ ก็จะเห็นได้ว่าตะกั่วเนี่ยละลายดีมากนะ นี่นะ คือผมไปทดสอบมาหลายรอบแล้วนะครับในใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ ทำให้หัวมันดำนะครับแบบนี้นะ แต่ตรงปลายนี่ก็ยังเงาอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีวิวหัวแร้งนะครับ ของ hakko นะครับ ใช้ไฟตั้งแต่ หกถึงสิบสอง โวลต์นะครับ ความร้อนนี่ก็ตามไฟที่เราจ่ายนะครับ ถ้าไฟ โวลต์สูงหน่อยนะครับ มันก็จะร้อน ดีนะครับ ถ้า หก โวลต์เนี่ยมันก็ร้อนแต่ว่าร้อนไม่มากนะ อันนี้ใช้ไฟจากแบตตัวนี้นะครับ สิบ สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆนะครับ อันนี้ชาร์จไม่ค่อยเต็มนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ ตกอยู่เซลล์ละ สามจุดหกหก นะครับ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ